สำหรับคนที่ชอบเมนูสะเดาเดี๋ยวจัดการให้เลย เยี่ยมเลย นี่เลยนำเสนอเลยสำหรับคนชอบสะเดานะ ยำสะเดาปลาทู
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ FC และเพื่อนคนไปนะครับแล้วก็เพื่อนใน Facebook ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนิงจ้า
วันนี้ก็กลับมาทำกับข้าวสไตล์คน เชียร์บอลสไตล์บ้านๆสไตล์ของเราอยากทำอะไรก็ทำไปเหมือนใครมั่งไม่เหมือนใครมั่งก็ช่างมัน ช่วงนี้ก็ ฤดูกาลสะเดา ก็เลยมีเมนูมานำเสนอเลยนะครับวันนี้ก็ได้สะเดามานะครับแล้วก็ ปลาทูนะครับปลาทูได้มา2ตัวนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเสนอเมนูยำสะเดาปลาทูนะครับสำหรับคนที่ชอบเมนูสะเดาเดี๋ยวจัดการให้เลยอร่อยแซ่บๆเครื่องน้ำยำนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับก่อนไปก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดที่ YouTube ให้ด้วยนะครับก็ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะครับขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับก็ไปดูเครื่องปรุงกันเลย เครื่องปรุงแน่นอนก็ สะเดานะครับอันนี้ก็ กำลังหน้าสะเดาเลย แล้วก็มีปลาทู2ตัวเดี๋ยวปลาทูเราจะไปทอดก่อนอันนี้ก็มีตะไคร้ซอย1ต้นหอมแดงสัก3หัวนะครับกระเทียมซอยสัก10 กลีบนะครับแล้วก็เป็นอันนี้พริกขี้หนูซอยนี่ตามชอบเลยแล้วก็มีต้นหอมผักชี อันนี้ก็เป็นน้ำปลา1ช้อนโต๊ะอันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อมหรือ น้ำตาลเคี่ยวนะครับนี่2ช้อนโต๊ะแล้วก็เป็นน้ำมะนาวอันนี้ก็ตามชอบอันนี้ผมใช้2ช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราก็ไปทอดปลาทูก่อน เราก็มาทอดปลาทูกันก่อน นะครับผม ปลาทูที่ได้เดี๋ยวเราก็เอามาแกะนะครับระวังก้างด้วยขั้นตอนนี้นะครับต้องเอาก้างออกให้ดีนะครับผม ปลาทูเราก็แกะได้แล้ว ส่วนสะเดานะครับเนี่ยสะเดาเราก็ลวกเสร็จ ก็เอามาเด็ดเป็นอย่างนี้นะครับเด็ดเอาแต่ช่อเดี๋ยวเราก็มายำกันเลย เราก็มาเริ่มยำกันเลย ก็เครื่องปรุงทั้งหมดก็ใส่ลงไปนะครับตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกขี้หนูซอย แล้วก็เป็น น้ำเชื่อมนี่2ช้อนโต๊ะใส่ลงไป น้ำปลา1ช้อนโต๊ะแล้วก็ชิมเอาเองนะครับน้ำปลาก็ชิมรสชาติเอานะครับแล้วก็เป็นน้ำมะนาวอันนี้ก็ตามชอบเลยนะครับชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำเพื่อ น้ำร้อนนะเอาน้ำร้อนนะครับสัก2 ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็ชิมรสชาติกันก่อนได้นะครับตามชอบเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาปลาทูที่เราแกะนะครับใส่เลย พร้อมกับสะเดา แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่ไปเลยต้นหอมผักชีนะครับผมเพิ่มความหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะครับง่ายๆครับเมนูสำหรับคนชอบสะเดา ครับ นี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู ยำสะเดาปลาทูนะครับหรือยำปลาทูสะเดาดีแล้วแต่จะเรียกนะครับนี่ โอ้โหนี่คนชอบสะเดานะสีสันดูดิ สุดยอดอะยั่วน้ำลายนะครับแซ่บๆต้องไปชิมกันแล้วละครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูนะครับยอดฮิตของคนชอบ สะเดานะครับแต่อันนี้ผมก็เอามานำเสนออีกแนวทางหนึ่งฉีกมานะครับ ลองทำมาแล้วอร่อยนะครับก็เอามานำเสนอกันถ้าอร่อยก็เอามานำเสนอกันอยู่แล้วสำหรับเมนูยำปลาทูสะเดานะครับผมก็ไม่เสียเวลาละชิมกันเลยในเหงื่อท่วมเลยทำกลางวันเลยวันนี้ทำคลิปกลางวันด้วยแล้วก็ร้อนนะครับผมก็ชิมกันเลย เยี่ยมเลยนี่เลยนำเสนอเลยสำหรับคนชอบสะเดานะ สุดยอดเลย ได้คล้ายๆกินยำปลาทูด้วยนะครับแล้ว ได้ความขมของสะเดาสำหรับคนชอบความขมนะแต่คนไม่ชอบขมมากก็ลวกเยอะหน่อยอันนี้ผมลวกรอบเดียวผมชอบขมๆนะครับ ของดีเอามาฝากกันสำหรับการทำกับข้าวสไตล์ของผมอยากทำอะไรชมก็ทำนะครับไม่ต้องเหมือนใครไม่ต้องลอกก๊อปจากใครนะครับ ก็เหมือนเดิมครับวันนี้ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแฟนคลับจะได้เยอะๆก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ผมสองคนต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเด็ดๆเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ